โอ้แม่บัวแรกแย้ม เจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครๆชอบน้องมองกันหมดเมือง ผิวก็ดำ ใส่แดงคำคมห่มเหลือง น้องอย่าโกรธเคือง ก็คนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม แม่จันแรงแก้มแดง บ้านอยู่แห่งหนใด แฟนเคยมีบ้างไหม น้ำจริงชื่อไรควันใจบ้านนา สวยน่าสน จะจนแม้การศึกษา บ้านนอก
แทบช็อกท่านแปรได้เสื้อจากทหารเก่าให้เสื้อมาสีดำๆนี่ครับผมนะครับ ว่าท่านแปรนั้นไปทำอะไรดุ่มดุ่มมองมองอยู่ในบ้านรามอินทราของทหารเก่า ส่วนผมนั้นทหารแต่งทหารเป็นอย่างไร เราไปดูทหารเก่าเป็นอย่างไร ตอนนี้เราบุกบ้านทหารเก่าไปรับชมพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมท่านแปร ศูนย์ ศูนย์ แปด นะครับ หิวแสงพี่น้องเห็นไหมครับ แสง ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านนิกรคำดีอยู่ที่รามอินทราเก้าสิบเอ็ด นะครับ เรามาดูว่าเขาจะออกมาหาเราหรือไม่ตอนนี้ อืมนะครับ เราอยู่ตรงนี้เราโทรวิดีโอคอลมาเมื่อสักครู่นะครับ นิกรคำดีเราอยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง เขาจะออกมาหรือเปล่า ผมมีนามว่า วอลคเวอร์ ก่อนคำดีก็วิดีโอคอลมาหาผมเมื่อสักครู่พี่น้อง แอบดุ้มดุ้มมองมองอยู่พี่น้อง นี่อยู่ตรงนี้ นิกรคำดีอยู่ข้างในพี่น้องนะ ผมก็อยู่ข้างนอกตอนนี้ นี่ มองลอดรั้วเข้าไปพี่น้องทำไมเงียบกริบเลย อืม ตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้พี่น้อง นี่ เดี๋ยวส่งข้อความตัวนี้ไปให้เขาพี่น้อง นิกรคำดีอยู่รามอินทราเก้าสิบเอ็ด นะครับ เรามาแถววงแหวนรามอินทราแล้วก็ลองปัด เออ ลองปักหมุดมาดูว่ารามอินทราเก้าสิบเอ็ด นั้นอยู่ใกล้หรือเปล่า อยู่ใกล้นิดเดียวอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่น้อง เราก็ลอดใต้ เราลอดใต้มอเตอร์เวย์พี่น้องนะลอดใต้มอเตอร์เวย์มา แล้วก็มาจ๊ะเอ๋พอดีเจอ นะครับ ตอนนี้เขาอยู่ข้างในเขาโทรวิดีโอคอลมา แต่เขาไม่ออกมานะ เราก็ดุ้มดุ้มมองมองอยู่ นะครับ ยังยัง มืดตื้อเลยแสดงว่าปิดไฟนอนแล้วพี่น้องนะ โอ้ รามอินทราเรา ลอดใต้มอเตอร์เวย์มาเมื่อสักครู่พี่น้อง ลอดใต้มอเตอร์เวย์มาก็เข้ามาที่รามอินทราซอย เก้าสิบเอ็ดพี่น้องนะ มันก็จะมืดมืดหน่อยหนึ่งพี่น้องนะ เราก็จะแวะมาตรงนี้นะครับมาหานิกรคำดีพี่น้องนะครับ ซอยนี้ก็ถ้ารถจอดข้างหนึ่งก็จะวิ่งสวนกันลำบากพี่น้อง เพราะว่าซอยมันเล็กนั่นเองพี่น้อง จอดก็ต้องจอดอยู่ข้างเดียวห้ามจอดสองข้าง จอด ตรงกันข้ามสองข้างนี่ วิ่งก็แทบจะวิ่งไม่ได้พี่น้องฉะนั้นก็จอดรถ ถ้าเป็นซอยเล็กก็จอดให้มันอยู่ ข้างใดข้างหนึ่งประมาณนั้นพี่น้องนะอ่า มาแอบดูนิกรคำดีก่อนครับพี่น้อง นิกรคำดีนะครับ นี่เขาอยู่ฝั่งโน้นเขาอยู่ข้างในพี่น้อง มาอย่าง แอบดูอยู่ครับเดี๋ยว เขาโทรมาอยู่ไม่ได้รับสายเมื่อสักครู่พี่น้อง เขาไม่ยอมออกมาพี่น้องเดี๋ยว เราจะทักทายเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งพี่น้อง ดักขอจบอ่าขอ สต็อปคลิปไว้ตรงนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้นิกรคำดีกำลังออกมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเขาอยู่ข้างในพี่น้อง นี่ครับ นี่ เจอแล้วเปิดประตูดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยข้างใน พี่น้องนะนะ เขาอยู่ข้างในพี่น้อง นะครับ โอ้โห สักครู่นะครับ โอ้โหเขาเปิดไฟแล้วพี่น้องนิกรคำดีเปิดไฟแล้ว ตอนนี้โอ้โหสามทุ่มเขาเขาจะหลับแล้วพี่น้อง โอ้โหพี่น้องพี่น้อง โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหเขาโทรมาไม่รับสายนึกว่าจะไม่ต้อนรับเราเสียแล้วพี่น้อง นี่นะครับเราเข้าไปในบ้านรอบหนึ่งแล้ว อันนี้จะเข้าไปรอบที่สองพี่น้องนะครับ อ่า โว้คือโว้รายงานครับผม
รายงาน
โอ้โห พี่น้อง นี่ออกมาแล้วใครเนี่ยชื่ออะไรน่ะ
เมื่อกี้ไปไหนมาเมื่อกี้
เห็นไหมผมคิ้วดกไหมครับ โอ้น้ำตก มามาเปิดประตู
วันนี้เปิดดู
โอ้เอาเงินมาให้ ลูกชายกินขนมหน่อยสักร้อยหนึ่งก็ยังดีผ่านมา ไม่ได้ผ่านมาฟรีนะผ่านมาเสียตังค์นั่นเนี่ย อ่า ผ่านมาเสียตังค์นะ เออ เห็นไหมครับทักทายหน่อยทักทายหน่อยผมชื่ออะไร ผมชื่ออะไรนะ ไม่ทักทายนี่หน่อยนะ เดี๋ยวบอกบอกบอกชื่อหน่อยแล้วจะให้กินขนมมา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 ทางนี้มา เดี๋ยวให้ตากินขนมเนาะ โอ้ วางไว้นี่ก่อน มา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 ทักทายหน่อยชื่ออะไรน่ะลืมแล้วไม่ได้มานะฮะ มา ผมชื่ออะไรมาทักทายนั่งเนี่ย นั่งเนี่ยฮะ
ฟอร์ด
สวัสดีครับ ผมชื่ออะไรน่ะ
ฟอร์ด
ฮะ
ฟอร์ดครับ
ฟอร์ด รถฟอร์ดนี่นะ
วันนี้พ่อตั้งชื่ออะไรนี้
อ๋อพระพระเอกฟอร์ดหรือเปล่าพระเอกฟอร์ด อ๋อ พระเอกฟอร์ดใช่ไหมอืม อ๋อเขาไปแล้วเนี่ย
ฟอร์ด
พ่อพ่อไปไหนน่ะ
พ่อไปซื้อเบียร์
นั่นเหรอ
พ่อบอกว่าพ่อจะนอนแล้ว ไม่ทัน
อันนี้ให้ให้ ให้ตังหนูกินขนมนะเนี่ยอ่ะยกมือไหว้เอา นี่นะครับนานมาเที่ยวหนึ่งฟอร์ดเขามีชื่อว่าฟอร์ดนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวพ่อเอาไปคือ
เออเออเก็บไว้เก็บไว้อย่าบอกพ่อเออ อ่าเขาชื่อฟอร์ดพี่น้อง พ่อพ่อชอบ สนับสนุนเจ้าสัวพี่น้องโดยการ ดื่มน้ำอ่ามีฟองพี่น้องนะครับ นะครับ แกบอกว่าอย่าบอกพ่อนะแกเอาเก็บไว้ก่อนบอกพ่อไม่ได้นะพ่อไปแล้วนะ เห็นไหมครับ ลูกชายต้องแอบตังค์นะครับ ที่เราเอาตังค์มาให้ นะครับมาแวะนี่ก็ให้ค่าขนมเด็กน้อยไปนั่นเองพี่น้อง ก็นะครับ ลูกชายชื่อฟอร์ดนั่นเองพี่น้องถ้า เขาบอกว่าอย่าบอกพ่อนะเดี๋ยวพ่อเอาไปซื้อ น้ำมีฟองประมาณนั้น ไม่บอกไม่บอกนะนี่คือให้เราก็ต้องให้ตังค์เด็กน้อยไว้กินขนมนะครับนะครับ ใครก็ได้นะครับที่มีลูกมีหลานก็พยายามทำแบบนี้ ให้เด็กน้อยเขาเขาก็จะได้จำได้ตอนโตมาว่ามีใครช่วยเขาบ้างเห็นไหมครับบอกพ่อไม่ได้ใช่ไหมมานั่งนี่นะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ห้ามบอกพ่อเด็ดขาดใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพ่อพ่อเอาไปซื้อเบียร์
อ๋อ
เดี๋ยวพ่อขโมย
ไม่ถ้าเราบอกพ่อนี่แสดงว่าพ่อจะเอา
พ่อ
เอ๊ะ จะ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 เอาไปซื้อน้ำมีฟองใช่ไหม
พ่อ ใช่
อ๋อนะ
พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อ
เออไม่ไม่ต้องบอกเนาะไม่ต้องบอกเนาะ เงียบไว้เงียบไว้
ไม่บอก
อืมไม่รู้หรอกเอาไปเก็บแล้วใช่ไหม อ๋อฝากแม่ไว้แล้วนะ
ซ่อนไม่ได้ฝากไว้ซ่อนไว้
อ๋อซ่อนไว้ซ่อนไว้โอเค
ซ่อนไว้กระเป๋าสอง
โอ้โอเคโอเคโอเคเข้าใจตรงกันนะเขามาแล้วเขามาแล้วนะ เออขอนะครับเขามาแล้วโอเค นะครับ เจ๋วเลยนะ
ไปไงมาไงอ่ะ
สุดยอด นี่ผมมามาตรงนี้ อยู่วงแหวนอยู่ฝั่งนู้น
เอาก็โทรมาก่อนดิ
มาใช้แล้วก็ลองอ่ะเห็นทักทายข้อความไปถ่ายรถวิ่งมอเตอร์เวย์มาเมื่อสักครู่นี้อ่าสุดยอดเลย อืม
ไม่โทรมานะรู้ไหมล่ะ
โอ้โห
ก็เห็นในเฟซนั่นแหละเอามาหา
โอ้ อ๋อมาถ่ายคลิปอ่าประมาณนั้นแหละถ่ายคลิปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไง โอ้ปักหมุดมาเก้าสิบเอ็ด ที่ไหนได้อยู่ตรงข้ามนี่เอง
เออ
โอ้นอนอยู่ตรงข้ามล่ะ นะดังป๊อกเลยนะโอเคครับผมขอลาไปก่อนนะมาลามาลาคลิปหน่อยขอลาไปก่อนครับผมคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ก่อนครับบ๊ายบายปูนปูน ปูนปูน ปานคนศรีสะเกษแต่ปูนปูนเออปานคนอ่า เพชรบูรณ์แต่รถไฟผ่านปูนปูน ฟังคำสั่งตรงหน้าเงียบ มือลง เยี่ยมมาก